ถอนกล้า ข้าวเหนียวเนาะแม่เนาะ นี่เนาะ
ข้าวเหนียว ข้าว กข 6
กข 6 เตี้ยบ่
กข 6 เตี้ย กข ยาว ไผบ่ใส่แล้วมันล้ม
โอ้ นี่ล่ะ มาเบิ่งกอข้าวเบ้อ ตะสะออนนะ มีท้ายไปหมดแล้ว ถอนยากอยู่บ่นี่แม่
หลกง่ายอยู่ลูก
ง่ายอยู่บ่ครับ
เออ ง่าย
อ๋อ
จะสิพอสองปุง อีก 20 มัด สิได้สองปุง ก็แม่นเราบ่ได้นับเกินนับนะ เออ เขาบ่เคยนับนี่มันก็ไม่ได้นับ
โอ้ ผู้บ่าวก็มาหลกตัวนี่ เบิ่งผู้บ่าวหลกเนาะ ถอนจั่งใด โอ้ ถอนกล้า นี่ละวิธีถอนกล้าครับ ผู้บ่าวไทบ้าน โอ้ เก่ง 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 เก่ง
บ่าวมาหัดถอนกล้า
อายุจักปีแล้วนี่ครับ
16 ครับ
16 โอ้ บ่ติดเล่น บ่ไปเที่ยว ไปเที่ยวไปหยังเนาะ มาหาถอนกล้าเนาะ นาก็ไปดำอยู่บ่
ยังอะ
ยังบ่
ยังบ่ทันได้เคยดำนา
โอ้
เคยถอนกล้าหาก็ไม่
อันนี้ฝึกงานบ่นี่ โอ้ เก่งอยู่ตัวนี้ ข้าวเหนียว ข้าวเจ้าเนาะ อันนั้นเนาะ แป้ง ข้าวเจ้า ข้าวเหนียว เตรียมไว้ไปดำมื้ออื่นบ่ ดำมื้ออื่นบ่ หรือดำมื้อแลง อ๋อ ดำมื้ออื่น
เออ ขนไปยายมื้อนี้
โอ้ ผู้บ่าวตัดกล้า อ้าว หันตะดักใส่กล้องเนาะ
ยายกล้ามื้อนี้ ดำพรุ่งนี้
ส่งให้ลูกสายใหญ่เบิ่ง
เพื่อมันอยากมา
เออ เพื่อมันอยากมาซอยเนาะ สิอยากมาแต่กินปลาเนาะ ซอยดำนาแน่ ชายใหญ่ชายเล็ก <laughs> ชายกลาง ว่าจังใด
ใส่อันกระสอบไว้ แล้วก็ใส่โลไป
อ้าว คลิปนี้ก็จบไปแค่นี้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป ไปดำนา โอ้ ไปถอน ไปแบกกล้าใส่นา แล้วมื้ออื่นจังสิไปดำ สวัสดีครับ